วิธีตั้งชื่อเพื่อเข้าไลน์กลุ่มเรียนสมาธิออนไลน์ ให้นักศึกษาตรวจสอบรายชื่อและนามสกุลของตนเองว่าอยู่บรรทัดไหน แล้วก็ดูที่ช่องสีเหลืองนี้นะครับ ตัวอย่างสมัครที่สาขา หนึ่งแปดสี่ ก็เป็น หนึ่งแปดสี่ ขีดตรงกลาง ลำดับที่ ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อรัชนี อย่างนี้นะครับ ขยายใหญ่มาก็คือ หนึ่งแปดสี่ จดไว้ ขีด ศูนย์ศูนย์สอง รัชนี ถ้าเราเป็น หนึ่งแปดสี่ ลำดับที่ห้าก็เป็น หนึ่งแปดสี่ ขีด ศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ใส่ชื่อตนเองไป จากนั้นก็กดลิงก์นะครับ ตรงนี้เพื่อเข้าไลน์กลุ่ม ต่อมาก็จะมีหน้านี้ปรากฏขึ้นนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เข้าร่วม แล้วก็จะมีคำถามถามว่าจุดประสงค์ของการทำสมาธิคืออะไร เราก็กรอกว่าสะสมพลังจิตครับ ถัดมา แล้วเราก็กรอกที่เราจดไว้นะครับ เลขสาขาลำดับที่แล้วก็ชื่อจริงก็จะเป็น อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่งแปดสี่ ขีด ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ชื่อรัชนี จากนั้นช่องด้านบนวงกลมนะครับ กดเพื่อใส่รูปของตนเอง เป็นรูปที่ชัดๆนะครับ หน้าตรงนะครับ พอเราเลือกรูปได้แล้ว เราก็กดตรงด้านล่างนี้นะครับคำว่า next ถัดไป จากนั้นก็กดด้านบนขวามือนะครับ กดคำว่าส่ง จากนั้นก็กดกากบาทปิดไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการเข้ากลุ่มไลน์นะครับ